เอาละวันนี้มีคำถาม ตกค้างจากเมื่อวาน ด้วยนะ นะก็คงจะเริ่มตอบคำถามกันเลยนะ อ่ะเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณนีน่า ขออนุญาตกลับเรียนพ่อแม่ครูอาจารย์ค่ะ เมื่อหลายวันก่อนขับรถออกไปทำงาน ฝนตก ตาก็มองเห็นต้นไม้ที่ฝนกำลังตกใส่ ก็รู้สึกเหมือนตัวเองหิวน้ำ แล้วได้กินน้ำ ลงไปรู้สึกสดชื่นขึ้นมาทันที ปากก็ยิ้ม ตาก็ยิ้ม เห็นปากยิ้ม ตายิ้ม ใจสดชื่น แต่มันไม่ได้ลงดับทันที จึงร้องอ๋อ สุขเขามีให้เป็น ทุกข์มีให้ละ มันเข้าถึงธรรมชาติเจ้าค่ะ เมื่อวานทั้งวันอยู่กับงาน บ่ายๆ ก็คิดว่า เอ๊ะ วันนี้มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลย หมายถึงการปฏิบัติค่ะ ก็นึกถึงกัลยาณมิตรที่อยู่สวีเดน ว่านานแล้วไม่ได้สนทนาธรรมกัน กำลังจะบอกน้องว่าในความคิดนะคะ หรือว่าธรรมะพี่มันหมดไปแล้ว รู้สึกว่ามันไม่คิด ไม่ทำอะไรเลย ตกตอนเย็นเข้าไปอ่านไทม์ไลน์ของน้อง เขียนว่าไม่มีเราปฏิบัติธรรม ไม่มีเรารู้ธรรม ไม่มีเราเป็นธรรม มีแต่ธรรม แต่ไม่มีเรา จึงร้องอ๋อ ก็เป็นเรื่องแปลก ว่าไปตามสมมติว่าแปลก แต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรทุกครั้งที่คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงเราพร้อมกันเจ้าค่ะพระอาจารย์ ขออนุญาตส่งการบ้านเพียงเท่านี้ค่ะ
เนี่ยเขาเรียกโทรจิตนะ นะเวลาเราฝึกสมาธิพอจิตสงบดีๆแล้วเนี่ย โทรจิตพวกนี้ไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยนะเราจะรู้ด้วยตัวเอง นะไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์อะไรแล้วนะ นะเรื่องธรรมดาอย่างนั้นเพราะจิตก็ไม่ใช่เราเราไม่ใช่จิตนะจิตเขาลิงก์ถึงกันได้ นะคิดถึงใครมันก็ รับรู้กันได้แล้วนะ หลายคนมาพูดให้ฟังเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก แม้แต่อาตมาเคยประสบกับเหตุการณ์พวกนี้นะ นะเวลาเพื่อนมีความทุกข์ แล้วเราคิดถึงเราเราจะรู้สึกทุกข์ไปไปด้วยไม่รู้ทุกข์เรื่องอะไรแต่รู้สึกว่าทำไมวันนี้ใจมันทุกข์แปลกๆเนี่ยบางทีมีอย่างนี้ นะคิดว่าเดี๋ยวตอน เย็นจะต้องโทรศัพท์คุยกับเพื่อนนั่นหน่อยอ่ะเพื่อนโทรไปแล้วทั้งที่ไม่ได้โทรมา นานนมถมเถเถแล้วอะไรเงี้ยนะ นะอันนี้เป็นเรื่องของโทรจิต นะ ไม่ใช่เราเป็นผู้วิเศษนะจิตมันวิเศษของมันอยู่แล้วนะ นะโดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้น นะ เวลาเราภาวนาไปก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้น นะความสุขนั้นมีได้ อยู่ต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะนะไม่ต้องเอาวัตถุตรงไหนมาเติมเต็มนะ ขออย่างเดียวว่า นะ มีสติสัมปชัญญะอยู่อย่างเงี้ยนะ นะ มันเวลาเจอเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเนี่ย นะหรืออารมณ์อะไรกระทบเข้ามาในฝ่าย ที่มันน่ายินดีน่าพอใจเนี่ยจิตมันก็สุขขึ้นมาเดี๋ยวนั้นนะแต่ว่าไม่หลงไปกับความสุขนั้นแค่นั้นเอง นะสุขแต่ว่าไม่ได้จมหรือหลงไปกับความสุขสุขก็รู้ว่าสุขยอมรับมัน ทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์ยอมรับมัน แค่นั้นเอง นะดีแล้วนะอ่ะเชิญ
จากคุณชู กลุ่มแค่รู้ วันที่หนึ่งของการออกจากการภาวนาคอร์สแค่รู้ สี่นาฬิกานั่งสมาธิ สามสิบ นาทีเรียบร้อยค่ะ ช่วงที่นั่งสมาธิ นิมิตเห็นสถานที่ที่หนึ่ง ตั้งอยู่ริมหน้าผาสูง เบื้องล่าง มีถนน มีต้นลีลาวดีล้อมรอบเจดีย์ เหมือนตัวเองยืนอยู่ รู้สึกคุ้นเคย แต่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร เห็นสักว่าเห็นตามที่พระอาจารย์เคยสอน แล้วอยู่ๆ เหมือนจิตลอยขึ้นสูง พร้อมขนลุก ภาพนิมิตหายไป รู้สึกเบา สบาย โล่ง โปร่ง อยู่ครู่หนึ่ง แล้วกลับมาดูที่ลมหายใจ พร้อมกับฟุ้งซ่านเหมือนเดิมเจ้าค่ะ
นะ จิตเป็นสมาธินั่นเอง นะนิมิตมันนำมาก่อนนะหลายคนก็เป็นอย่างนั้นนะโดยเฉพาะพวกที่เขามีสมาธิ นะ คนที่มีนิมิตก็จะเห็นนิมิตคนไม่มีนิมิตก็ไม่ได้เห็นอะไรพวกนี้นะ อาจจะมีปีตินำมา บางคนนะบางคนมีอาการปีตินำมาก่อน นะส่วนคนที่สมาธิลึกซึ้งหน่อยก็จะมี นะเนี่ยสภาพที่มันเบาสบายโปร่งโล่งขึ้นมานะ หลายคนก็เป็นอย่างนี้แต่นี้ก็ระวังนิดเดียวคืออย่าไปติดในนิมิตแค่นั้นแหละ นะเห็นก็รู้ว่าเห็น แล้วก็อย่าไปให้ความสำคัญอะไรกับนิมิตพวกนั้นนะ ให้พิเศษพิสดารอะไรขนาดไหนก็ไม่เอาอะไรกับมันทั้งนั้นนะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่นะ ทีนี้จิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าเป็นจิตเป็นสมาธินะจิตเป็นมหคตะก็รู้ว่าจิตเป็นมหคตะเนี่ยสำนวนพระไตรปิฎกนะ นะรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นอยู่นั่นนะไม่เอาอะไรกับมัน นะ มีความสุขเกิดขึ้นในขณะที่เป็นสมาธิก็รู้ว่ามีความสุขอยู่ ระวังอย่าให้จิตไปหลงเพลิดเพลินยินดีพอใจ จมอยู่ความสุขนั้นแค่นั้นแหละนะไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรเลยสมาธิก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมี นะ เพราะว่ามันช่วยให้จิตตั้งมั่นได้ง่าย นะเราสังเกตดูแล้วกันจิตเป็นสมาธินี่เป็นจิตฝ่ายกุศลนะแม้จะเป็นเพียงแค่อุปจารสมาธิก็ตามนะที่โยมเล่า เล่ามาให้ฟังเนี่ยนะ นะแต่ว่าในขณะที่มีสมาธิเกิดขึ้นเนี่ยจิตเป็นฝ่าย กุศลจิตก็มีความสุขขึ้นมาแต่ว่าสมาธิเอง นะที่ยังไม่ได้ถูกฝึกดีแล้วเนี่ยนะมันก็ไม่ได้ตั้งมั่นนานนักนะ เกิดได้มันก็ดับไปได้นะพอสมาธิดับไปความฟุ้งก็เกิดขึ้นนะเพราะมันตรงกันข้ามกัน ตัวนิวรณ์เองเนี่ยแค่อุปจารสมาธิมันก็ดับหมดแล้วนะ นี่พอมันหลุดจากสมาธินิวรณ์ก็พุ่งมันมาทำงานเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้นนะ เออความชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยอะไรที่มันจะโผล่ขึ้นมา อันนี้เป็นธรรมดาอย่างนั้นนะก็แค่เฝ้าสังเกตดูอยู่แค่นั้นแหละนะ อ่ะเชิญ
จากคุณ จากคุณเมลดา แค่รู้ วันที่หนึ่งของการออกจากคอร์สภาวนา สวดมนต์นั่งสมาธิในขณะที่สวดมนต์นั่งสมาธิรู้สึกหงุดหงิดค่ะ และก็ฟุ้งไปเรื่อยๆ พยายามดึงสติกลับมาอยู่ได้แป๊บเดียว ก็ฟุ้งอีกครั้ง เป็นอย่างนี้จนนั่งสมาธิเสร็จเจ้าค่ะ
นะฟุ้งก็ยอมรับมัน <laughs> นะ นะแล้วส่วนมากก็เป็นอย่างนี้นะที่นั่งแล้วเป็นสมาธินี่มีน้อย นะยกเว้นว่าทำมาชำนาญคล่องแคล่วดีแล้วแค่นั้นแหละนะส่วนมากก็จะไม่ค่อยจะสงบสักเท่าไหร่หรอก นะนั่งแล้วก็ฟุ้ง ฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้ง ฟุ้งก็ยอมรับมันแค่นั้นเอง นะ ฟุ้งได้เดี๋ยวมันก็หายฟุ้งได้นี่เป็นธรรมดาอย่างนั้นนะไม่เอาอะไรกับมันแค่นั้น นะ อ่ะเชิญ
จากคุณนุชแค่รู้ หลังจากออกจากคอร์ส วันที่หนึ่ง ห้านาฬิกาถึงหกนาฬิกาสามสิบนาที ทำวัตรเช้า ฟังธรรม นั่งสมาธิประมาณสี่สิบห้านาที รู้สึกถึงลมหายใจที่ละเอียดมาก ตัวเบา โล่ง สบาย เกิดปิติเบาๆเจ้าค่ะ
อืมดี <laughs> พูดตอบไปแล้วนะปัญหาพวกนี้นะ นะเป็นสมาธิก็ดีแล้วนะ นะเป็นสมาธิก็ไม่ทุกข์ดีนะมีกำลังมีกำลังใจที่จะภาวนานะ ใครที่นั่งแล้วไม่ค่อยจะมีสมาธิก็หดหู่ท้อแท้ นะ ไม่อยากทำเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นนั่งเดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็เป็นโน่นเป็นนี่ นะที่จริงแล้วเลยนั่งให้มันเลยคันไปหน่อยมันก็เป็นสมาธิแล้วนะถ้าไปวิ่งหนีมันก็ยุ่งวุ่นวายอย่างนั้นพอนั่งแล้วน้ำลายไหลนะ นะไม่นั่งก็ไม่เป็นไรถ้าไม่นั่งแล้วทีไรน้ำลายไหลทุกที ก็นั่งให้มันเลยนั่นไปหน่อยนะน้ำลายไหลก็ช่างหัวมันกลืนมั่ง ก็ดี นะ ถ้าไม่แพ้น้ำลายตัวเองนะ นะ พอเลยนั่นไปหน่อยเดี๋ยวมันก็สงบลงไปเองนั่นแหละนะ นะก็ยอมรับมันซะแค่นั้นแหละนะอ่ะเชิญ
จากผู้ประสงค์ไม่ออกนามทางไลน์ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ หนูมีประสบการณ์มาเล่าและอยากขอคำแนะนำจากพระอาจารย์ การที่หนูเลี้ยงดูพ่อแม่มาโดยตลอดคนเดียว ให้เงินทองทำตามที่ท่านอยากได้ มากมายหลายอย่าง และเชื่อฟังมาตลอด ให้ความสบายใจ มาวันหนึ่งเรามีคนที่เราคุยแล้วเข้าใจ สบายใจโดยที่คนคนนั้นไม่ถูกใจพ่อแม่ เพราะคำว่าไม่คู่ควร มองแบบติดในสมบัติบัญญัติ สมมุติบัญญัติ คือทรัพย์ทางโลกไม่เท่ากัน เกียรติยศทางสังคมไม่เท่ากัน แต่เขาเป็นผู้ปฏิบัติเหมือนกันค่ะ เริ่มจากความเมตตาเข้าใจกันในแบบที่ไม่ใช่รักใคร่แบบโลกโลก แต่ก็ไม่สามารถบอกคนอื่นให้เข้าใจได้ เพราะคิดว่าบอกไปคงว่าเราบ้า คงไม่เข้าใจสิ่งที่เราเป็น จึงโดนกีดกันสั่งห้าม เพราะให้เหตุผลว่าท่านรักเราที่สุด คนอื่นอาจจะไม่ดีพอ เขาอาจจะมาหลอกเราก็ได้ ทุกข์ก็เป็นทุกข์ใจ บอกว่าหนูไปทำให้ท่านทุกข์ คนในครอบครัวก็มาเพ่งโทษเราว่าผิดเพราะทำให้พ่อแม่เสียใจ เป็นลูกอกตัญญู ทำผิดบาปต่อพ่อแม่ นำไฟร้อนเข้าบ้าน คนในบ้านบอกให้เรายอมทุกข์คนเดียว โดยทำตามพ่อแม่สั่ง เพื่อพ่อแม่จะได้ไม่ทุกข์ใจไปด้วย ถึงขั้นขู่ตัดความเป็นแม่ลูก ในบททดในบททดสอบที่นี้ ตอนแรกหนูก็ทุกข์มากๆ ไปกับคนพูดคำพูดของคนในบ้าน แต่เมื่อเวลาผ่านไปสองวัน เริ่มเข้าใจคำว่า ทุกข์มีอยู่ แต่ไม่มีผู้ทุกข์ เพราะเห็นทุกข์แต่ไม่ได้เป็นทุกข์ไปด้วย มันวางความทุกข์ลงได้ ความยึดในลาภ ยศ เกียรติ มันหายไป เพราะเห็นว่ายึดไปก็เป็นทุกข์ค่ะ เข้าใจว่าท่านหวังดี แต่ในทางธรรม หนูมองว่าท่านยึดติดในโลกธรรมมากค่ะ ถ้ามองทางโลกโลก ภายนอกคนอื่นอาจจะมองว่าเราเย็นชา ไม่ทุกข์ไปกับสิ่งที่ทำเลย แต่จริงๆในใจรู้อยู่ว่ามันอยู่เหนือทุกข์ แวบแรกที่รู้สึกนั้นใจมันเบาโล่งเลยค่ะ พอคิดได้อย่างนั้น มันเห็นภัยของการยึดติดในลาภยศ เงินทอง เกียรติยศชื่อเสียง เห็นแม้กระทั่งเห็นว่าการเวียนว่ายในวัฏฏะนี้มีแต่ทุกข์ ตอนนี้เลยเหมือนอยู่ทำหน้าที่ไม่ได้เพื่ออะไร แต่ทำไปเพราะหน้าที่ โดยเฉพาะหน้าที่ของลูกค่ะ ความอยากเป็นอะไร อยากมีอะไรมันลดลงมากๆ ส่วนเรื่องการพัฒนาจิตก็ทำต่อไปค่ะ หนูวางใจแบบนี้ไม่ได้ผิดต่อพ่อแม่ใช่ไหมคะ เข้าใจว่าบุพการีคือผู้มีพระคุณ หนูก็ยังจะทำหน้าที่ลูกเหมือนเดิม รัก เคารพเช่นเดิม แต่วางท่านได้มาก ส่วนเรื่องคนที่ปฏิบัติไปด้วยกัน สนิทกัน คุยกันแล้วสบายใจ หนูก็ยังคุย แต่อาจจะไม่ได้บอกให้ท่านรับรู้ค่ะ เลยเหมือนต้องปิดบัง และไม่ได้ทำตามคำสั่งพ่อแม่ทั้งหมด หนึ่ง ทำแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าทำผิดใช่ไหมคะ สอง ถ้าการวางใจของหนูยังไม่ถูกต้อง กราบขอความชี้แนะจากพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
ที่จริงก็เป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะคอยเตือน นะไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไรเลยไม่ใช่เฉพาะเราคนเดียวหรอก นะพ่อแม่คนอื่นก็เป็นอย่างนั้นนะนะ นะถ้าเห็นว่า นะไม่น่า ไว้วางใจอะไรเงี้ย โดยใช้โดยการใช้คำว่าไม่คู่ควรอย่างที่คุณว่าเนี่ยนะนะก็ก็เป็นหน้าที่เป็นสิทธิ์ของพ่อแม่ที่จะตักเตือนเรา แค่นั้นเอง จะโดยวิธีการอะไรก็แล้วแต่นะ นะ ทีนี้ ถ้าเราวางใจได้ถูกนะมันก็ไม่โกรธไม่เกลียดไม่ หงุดหงิดไม่รำคาญกับสิ่งที่ท่านเตือนแค่นั้นเองยอมรับสิ่งที่ท่านเตือนได้แค่นั้นเอง นะแต่ระวังอย่างหนึ่งก็คือ อาการประชดประชันเนี่ยนะนะบางคนจะเป็นอย่างนั้นยิ่งเตือนก็ยิ่งต้าน ยิ่งเตือนก็ยิ่งจะทำอย่างเงี้ยนะ นะเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมของผู้ใหญ่บางทีท่านก็ เห็นโลกที่มันแตกต่างจากเราอะนะ ฟังไว้ก็ดีฟังหูไว้หูแค่นั้นเอง นะฟังไว้นะเคารพ แต่ไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังทั้งหมดหรอกนะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะทีนี้โลกมันเป็นอย่างนี้แล้วจริงๆนะทีนี้พ่อแม่ท่านก็อยู่อีกเจนหนึ่งเราอยู่อีกเจนหนึ่งนะบางทีนะการมองโลกหรือความ การแสดงออกต่อโลกมันต่างกันอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาก็ยอมรับความคิดความเห็นของกันและกันแค่นั้นเอง นะถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะที่เรามองว่าพ่อแม่ติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญเราก็ติดอยู่ในอะไรอย่างหนึ่งก็คือความยินดีพอใจที่ได้คุย กับเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมของเรานั่นแหละนะว่าไปแล้วคือเป็นเรื่องของกามตัณหาเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างเพียงแต่ว่า มันมาในคนละรูปแบบแค่นั้นเอง นะแม้ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปครองคู่กัน นะต่างคนต่างอยู่พูดจาให้กำลังใจกันก็ตามก็ระวังเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกามคุณนะอย่างน้อยก็เสียง เพราะๆอะไรที่เราพูดคุยกันอยู่บ่อยๆนี่แหละหรือความคิดความเห็นที่มันลงรอยกัน พูดจาแล้วเหมือนเข้าใจกันดีนะ นะจากความเมตตาก็จะกลายเป็นราคะตามมา แค่นั้นเองแต่นี้ถ้าเกิดว่าเราขีดเส้นเอาไว้ว่าแค่ไหนถึงจะพอดีก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร นะเพราะว่าก็เป็นเรื่องยากอยู่เหมือนกันนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่า นะเคยคบคุ้นกันมาก่อนกี่ภพกี่ชาติแล้วก็ไม่รู้นะเวลามาเจอกันก็ถูกอกถูกใจพูดจา นะก็ถูกคอกันดีมีความเห็นอกเห็นใจต่อกันกลายเป็นความรักขึ้นมานะถ้ามันรักเพื่อที่จะไม่ ครอบครองก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อจะครอบครองขึ้นมาเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดความทุกข์อื่นตามมาด้วยนะความทุกข์ที่ นะจะต้อง ไปสร้างชีวิตครอบครัวขึ้นมาหรือความทุกข์ที่ นะจะเกิดกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอะไรที่เขาไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าจะพูดเอาแบบนิยายทั้งหลายเราก็จะมองว่าโอ้พระเอกนางเอกเจอกัน พ่อแม่ไม่เห็นด้วยต่อต้านก็เลยหนีไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยต่อมาก็ happy ending พ่อแม่ยอมรับ นะชีวิตไม่ใช่ละครอย่างนั้นบางทีนะหรืออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะนะ นะก็แล้วแต่แต่ว่าถ้ามองในฐานะของนักปฏิบัตินะก็มองให้เห็นด้วยว่า นะคนที่ติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุข ก็เป็นเรื่องของกามคุณอย่างหนึ่งคนที่ติดอยู่ในความยินดีพอใจในอารมณ์ที่น่าชอบใจก็เป็นกามคุณอย่างหนึ่งไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน นะเพราะฉะนั้น นะทุกครั้งที่พูดคุยนะก็ ถ้าเป็นนักภาวนาอยู่แล้วก็คุณก็จะสังเกตเห็นเองว่าเออจิตมันเข้าไปยึดติดอะไรอย่างหนึ่งอยู่นะดูให้ทัน แต่ดูทันเนี่ยมันก็วางลงไปเองแค่นั้นแหละนะอ่ะเชิญ
จากอาจารย์เบญจา กลุ่ม It Work at Home เช้านี้รู้สึกตัวเมื่อมีการขยับเท้า รู้สึกเย็น เห็นอาการของใจที่ทุกข์ เห็นการปรุงแต่งว่าถ้าจะให้ดีต้องหยิบถุงเท้ามาใส่ เมื่อขยับกายลุกจากเตียงเดินไปทำนู่นทำนี่ เห็นใจทุกข์ เบื่อการเกิด กลับมาเปิดธรรมะที่พระอาจารย์สุนันท์เทศน์เช้านี้ เรื่องสิ่งปฏิกูลไม่สวยไม่งาม เปรียบเทียบป่าช้าเก้ารูครึ่ง ขณะฟังตัวรู้สิ่งนั้นๆเข้าไปในจิตใจ ตัวรู้ก็เกิดดับ เกิดดับ เห็นอาการเศร้าหมองของใจ และมีตัวรู้ว่าถ้าไม่อยากเจอสิ่งนี้ ต้องขยันรู้สึกตัว จากนั้นไปเดินถนนหน้าบ้าน เป็นซอยตันหนึ่งชั่วโมง รู้สึกสิ่งที่มาสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น น้ำลาย กาย ใจ ตามปกติ ระหว่างเดินผ่านบ้านคน เห็นชาวต่างชาติ ผู้ชาย รูป ออกมายืนหน้าบ้าน ทำนู่นทำนี่ เห็นอาการที่ใจไม่ชอบ เห็นเวทนา เห็นความจำและการปรุงแต่งว่า ชาวต่างชาติมักดูถูกหญิงไทย ตัวปัญญาเตือนเรื่องการวางตัว และไม่ควรสรุปว่าเขาดีหรือไม่ดี อาการตั้งแต่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เกิดต่อเนื่องกันตลอดสาย เกิดดับไปตามกฎไตรลักษณ์ ปัญญาที่เห็นแจ้ง และอ๋อ อ๋อ กุศลจิต ขอน้อมจิตถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึง หลังจากพิมพ์ส่งสภาวะระหว่างวันแล้ว ก็นั่งในรูปแบบต่อ รู้การทำงานของกาย ใจ ละเอียดเนียนกริบ ตั้งแต่ศีรษะถึงเท้า มีธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ทำงานตลอดเวลา เห็นแต่ทุกข์เกิด ใจยอมรับ เห็นทุกข์ดับ ใจเศร้าหมอง หดหู่ เบื่อการมีขันธ์ห้า การเกิดไม่มีแก่นสารจริงๆ ต้องเพียรให้มากขึ้น เมื่อออกจากสมาธิ ขัดย่อ ปวดเอวมาก ขณะนั่งพอมีอาการต่างๆ กำหนดรู้ก็ดับไปเจ้าค่ะ
เนี่ยอาจารย์เห็นละเอียดดี นะเห็นอาการของกายเห็นอาการของใจละเอียดดี นะอันนี้เป็นเรื่องดีงามเลยนะเพราะในระหว่างวันนี่แหละนะมาว่าสำคัญ นะนักธรรมะนี่เป็นอากาลิโกนะไม่จำกัดกาลไม่เป็นว่าจะต้อง ไปรู้ธรรมในตอนที่นั่งสมาธิอยู่นะ ในขณะที่เราทำงานทำการเดินเหินทำอะไรก็แล้วแต่ มีสติรู้ทันกายใจของตัวเองอยู่เนืองๆต่อเนื่องกัน อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย นะ ยิ่งอายุมากแล้วจะมานั่งนานๆกันก็ไม่ไหวปวดหลังปวดเอวอย่างเงี้ยนะ งั้นเคลื่อนไหวทำอะไรอยู่รู้สึกตัวรู้สึกตัวไปเถอะนะขออย่างเดียวคือความต่อเนื่องเนืองๆนี่แหละนะ นะแล้วอาจารย์ก็ภาวนาได้ก้าวหน้าอย่างเห็นได้ชัดนะ นะอ่ะเชิญ
จากคุณสานุจันทร์แค่รู้ออนไลน์ รายงานการปฏิบัติค่ะ โยมยังปฏิบัติต่อเนื่องทุกวัน ระหว่างวันโยมรู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีความสุข บางทีก็หดหู่ขึ้นมาเฉยๆ ไม่มีอะไรทำให้หดหู่แต่ก็รู้สึกหดหู่ เห็นอะไรน้ำตาไหลออกมาเฉยๆ โยมรู้ทันบ้าง ตามไปกับอารมณ์บ้าง มันต้องใช้พลังใจอย่างมหาศาลมากเลยค่ะ ที่จะไม่ตาม ไม่ต้าน ช่วงก่อนหน้านั้นกินอะไรก็อร่อย กินได้ทั้งวัน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยหิว ไม่ค่อยอยาก โยมขออยากขอคำแนะนำพระอาจารย์ว่า วางใจอย่างไรดีเจ้าคะ
อย่างที่โยมกำลังทำนั่นแหละหดหูก็รู้ว่าหดหู นะทันมั่งไม่ทันมั่งไม่เป็นไรนะเดี๋ยวต่อไปก็จะค่อยรวดเร็วนะสติรู้ทันเร็วขึ้นเอง นะ อย่าลืมว่าสติเองก็ไม่เที่ยงมันก็รู้บ้างไม่รู้บ้างไม่เป็นไรนะ มีความเพียรอยู่แค่นั้นแหละนะฝึกรู้ฝึกดูฝึกรู้ฝึกดูไปเงี้ย แต่ว่าสภาพจะเปลี่ยนนะถ้าถ้าจิตเป็นสุขกายก็เป็นสุขไปด้วยถ้าจิตมันหดหู่เศร้าหมองกายมันก็ พลอย ทุกข์ไปด้วยอันนี้เป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้เฝ้าสังเกตดูความสัมพันธ์ระหว่างกายกับใจอยู่เงี้ย นะ แล้วถ้าสังเกตดูอารมณ์ทั้งหลายความรู้สึกหดหู่อะไรพวกนี้ เราไม่สามารถที่จะบังคับมันได้เลยมันเกิดเอง นะมีเหตุปัจจัยมันก็เกิดนะเราไม่ได้อยากให้มันเกิดมันก็เกิดนะ เวลาจะดับมันก็ดับไปเองนะพอสังเกตดูความเป็นไตรลักษณ์ของมันอยู่อย่างนี้นะ เอาละคงหมดคำถามแล้วเนาะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน